สวัสดีครับผมมาพบกับบังลายเช่นเคยนะครับผม มาฮะมาครับวันนี้ครับผมมากับค่ายพีจีเหมือนเดิมนะครับผม เนี่ยฮะเดี๋ยวบังจะมาเล่นเกมที่อ่ะ ไม่เคยเล่นเหมือนเดิมครับผม มาฮะ จะเล่นให้ดูว่าเขาเล่นแตกเขาเล่นกันยังไงครับผม มา เกมที่ไม่เคยเล่นนะบังจะเล่นเกมที่ไม่เคยเล่นนะฮะ เกมที่เล่นแล้วก็จะไม่เล่นนะครับ เสียดู เกมอะไรวะเนี่ยเกมเนี้ยลองดูดิ ลองดูฮะลองดูฮะ ไม่เคยเล่นเหมือนกันครับผม ไม่ลองเราจะรู้เหรอ มาฮะ เสียงดวงขอให้บอกบังครับผม บังจัดให้เสมออุ้ย หมู หมู มาครับลองครับผมเกมนี้ฮะ มาลองหน่อย อุ้ย อืม ลองหน่อยเดี๋ยวแตกหนักจริงว่า แปดบาทครับ ไล่ไปเรื่อยๆครับผมมา ชูไหมเนี่ยแตก โอ้ยกว่าจะแตก สิบบาทไปครับสิบทีครับผมจัดไปครับ ลองครับลองครับ แตกมาทีก็พะโล้อะฮะ อร่อยเลยฮะ เฮ้ยโห อะไรครับเนี่ยไม่หล่นให้เลยเหรอไม่หล่นให้เลยเหรอ สิบทีนะเว้ย เฮ้ย ถามจริง โหย หยาบจัด เฮ้ย ถามจริง เออ เออ เอาหน่อยวะ เอาหน่อยวะ อืม เอาหน่อยวะเออโหคูณสองเอง เออมาคูณสี่เออคูณสี่มา ขอเรื่อยๆถ้าคูณสิบบ้างได้บ้างวะ เออคูณสี่มาครับผม <coughs> คูณร้อยนะคูณร้อยนี่กรี๊ดเลยจะมีป่าวะไม่น่ามีหรอกครับผม ไม่แน่ มาเอ้ย ขอเหมือนกันสักแถวเลย อยากรู้จริงเลย เออมาหน่อย มาหน่อย ไปสิบทีไปครับผม วัดวัดไปฮะวัดวัดไปมา อือ ไม่คุ้มเลยเออ เออโอ้ยโอ้โห เออ เอาหน่อยเอาหน่อย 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 อะไรครับเนี่ย เออ มาหน่อยเออ เออ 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 เออเอาดิ แม่คูณหกสิบว่ะ อุ้ย โอ้โห เท่าไหร่สามร้อยหกสิบเองเหรอโอ้โห เออ เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย เออมา คูณสิบว่ะ คูณสิบป่ะบวกห้าสิบคูณห้าสิบอะไรวะ ของวิน เออ เออ เอาเอ้ย เอาหน่อย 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 เออ คูณสามก็ได้ คูณอะไรก็ได้ มาเหอะขอร้องตอนเนี้ย โอ้โหถามจริง มา มาหน่อย เออ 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 เป็นห้าสิบเว้ย โห เออโอ้โหหนึ่งพันนะครับผม เอาเรื่องว่ะ super mega ว่ะเอาว่ะ เออมา เข้ามาหน่อย เข้ามาหน่อย เออโอ้โห ตรงนี้ได้ อืม อืม เออ มาดิได้ลุ้นเว้ยขอพันหนึ่งมาได้เลิกเลยได้ถอนเลยครับผม เอาหน่อยสิบมือพันหนึ่งเอออุ้ยสามพันน่ะ เอาดิ เฮดเค เอาว่ะเอาเรื่องว่ะโคตรเอาว่ะครับผม เนี่ยครับผมเกมที่ไม่เคยเล่นครับ บวกแล้วฮะดอกเดียวจุ้งเลยครับผมมาว่ะแตกว่ะ เนี่ยครับผมใครชอบคลิปนี้นะบังเลิกแล้วครับได้ถอนแล้วครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้บังด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้บังขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม